อ่ะอันนี้มาส่วนของปากนะครับ ตำแหน่งที่สูงที่สุดของปากคือเหมือนกัน คล้ายๆกับท้องนะครับ ตำแหน่งที่สูงของท้องที่สุดก็คือตรงนี้ตรงกลางท้องเนี่ยจะสูงที่สุดของตัวท้องแจกัน ส่วนตำแหน่งของปากที่สูงที่สุดก็คือตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้จะมีความสูงมากกว่าด้านข้างแล้วก็ ตำแหน่งที่ไกลที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้นักศึกษาเพิ่มเนื้อดินตรงปากขึ้นมานิดนึงแต่จะต้องไม่สูงเท่ากับตัวท้องนะครับเพราะว่าท้องเนี่ยสูงที่สุดเพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นมานิดเดียวพอตรงปากแจกัน นิดเดียว นะครับเพิ่มขึ้นมานิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะครับ เช็คนะครับเช็คด้านข้างอย่าให้สูงเกิน เสร็จแล้วก็ถมเนื้อดินลงมาสูงนะครับไล่มาหาต่ำ จุดที่ต่ำที่สุดของตัวคอแจกันก็คือจุดที่เว้าของเขาคือตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้จะต้องยุบต่ำลงไปนิดนึงแล้วก็ขึ้นมานะครับ ค่อยๆเพิ่มเนื้อดินนะครับค่อยๆเพิ่มเนื้อดิน ไล่ไป เว้าพื้นที่เว้าไงเว้านะครับเครื่องมือเว้าตามนะครับ รักษาระยะรีลีฟไว้อย่าให้หายนะครับ ตอนนี้นะครับให้นักศึกษาดูนะครับ ตอนนี้ลักษณะข้างในนะครับมันปากแจกันเราไม่ได้ตันๆแบบนี้นะครับมันมีลักษณะเป็นหลุมครับหลุมมุดเข้าไปข้างใน วิธีทำนะครับนักศึกษาดออิ่งขอบปากก่อนขอบปากความหนาของเขาก่อนนะครับ เส้นแกนนะครับอย่าลืมเช็คก่อนนะครับดออิ่งความหนาของปาก ปากแจกันก่อนเสร็จแล้วนะครับขุดเนื้อดินตรงนี้ลงไปนิดนึง ไม่ต้องลึกนะครับไม่ต้องลึกนิดเดียวนะครับคว้านเอาเนื้อดินตรงนี้ออกนะครับ นิดเดียวนะครับไม่ต้องไม่ต้องลึกนะครับเอาเส้นแกนกลับมาเช็คซ้ายขวานะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆปาดขึ้นมานะครับค่อยๆปาดขึ้นมา ค่อยๆปาดเก็บ เหมือนค่อยๆทำลงไปนะครับค่อยๆลงไป ให้เขาค่อยๆยุบลงไปนะครับนิดเดียว ไม่ต้องลึกมากนะครับ พอทุกอย่างเริ่มเคลียร์นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆลบเส้นแกน ค่อยๆลบเส้นแกนนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับนักศึกษา อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงบริเวณ เนื้อดินด้านใน ด้านในเส้นรอบนอกนักศึกษาจะต้องใช้ไม้ปั้นเนี่ยนะครับ ขุดลงไป นะครับ เหมือนตอนที่เราทำกล่องนะครับ ขุดเนื้อดินที่อยู่ข้างใน คือเวลาเรามองตรงๆ แล้วต้องไม่เห็นเนื้อดินที่อยู่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังวัตถุนะครับ เฉาะออกไปนิดนึง ควานเขาออกมานิดนึง เป็นการเน้นเส้นเอาท์ไลน์ให้กับ ตัว วัตถุของงานเรานะครับ ให้มีความรู้สึกว่ามันหลุดหรือว่ามันเด้งออกมาจากตัว background นะครับ ไม่ให้มันรู้สึกว่ามันติดอยู่ตรงใน background นะครับ ควานออกมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ข้างบนด้วยนะครับ มันจะรู้สึกทันทีว่าให้มันเป็นวัตถุที่มันกลมนะครับ และมีอากาศล้อมรอบตัววัตถุเขาอยู่ เป็นการสร้าง ระยะ มิติที่มันลวงตานะครับ เดี๋ยวอาจารย์พามาดูงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คืองานที่เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ลบเส้นแกนกลางของตัวแจกันของที่อาจารย์ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ ดูลักษณะแจกันนะครับ มีความกลม นะครับ ลักษณะแจกันที่วางอยู่บนกล่องฐานสี่เหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ ดู ระยะของตัว แจกันให้ดีนะครับ อันนี้คือลักษณะปากนะครับ ที่เจาะลงไปนิดเดียวนะครับ ไม่ได้เยอะอะไร ดูด้านข้างให้ดีนะครับ นิดเดียว เจาะลงไปตรงบริเวณความกว้างของขอบปากแจกันนะครับ เว้าลงไป สังเกตเส้นที นะครับ เส้นฟันของไม้ปั้นนะครับ ที่ตวัด ทิศทางนะครับ ตามความโค้งของรูปทรงนะครับ ดูให้ดี ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน รักษาเพนของกล่องให้ดีด้วยนะครับ เวลาคุณทำอะไรเพนกล่องเสียหายคุณก็ต้องเอากลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือลักษณะความกลม อาจารย์จะให้ดูตรงก้มเงยขึ้นไปนะครับ ดูความโค้งนะฮะ เห็นไหมฮะ พื้นที่ในการทำ relief นิดเดียวนะครับ แต่เราสามารถทำให้มันรู้สึกว่ามันกลมได้นะครับ โค้งนะฮะ ดูโค้งความโค้งของเขานะครับ นะครับ ถ้าเรามองจากด้านข้างก็คือขึ้นนะครับ ขึ้นออกมาจากขอบ นิดเดียวนะฮะ ขึ้นมาจากขอบนิดเดียว เห็นไหมฮะ ขึ้นออกมาจากขอบนิดเดียว ตรงปากแจกัน นะครับ ตรงปากแจกันก็โค้งเว้าตรงบริเวณช่วงกลางนะครับ แล้วก็นูนป่องตรงกลาง แล้วก็ลงมาพอดีตรงบริเวณก้นแจกันนะครับ ก้นแจกันก็ พอดีนะครับ ความสูงของก้นแจกันก็จะพอดีกับความสูงของตัวเพนระนาบกล่องพอดีนะครับ จะไม่มีลักษณะที่แบบกระเดิดขึ้นมาสูงมากนักนะครับ คือลงมาพอดีนะครับ นูนตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆไหลลงมา ไหลลงมาแล้วพอดีมาสุดตรงนี้พอดี มาวางปุ๊บ มันจะเหมือนกับแจกันที่วางอยู่บนกล่องเรียบร้อยนะครับ นี่คือลักษณะงาน นูนต่ำนะครับ ในการปั้น ความกลมของตัว แจกันนะครับ ดูด้านบนนิดนึงนะครับ ดูด้านบนนิดนึง นิดเดียวนะครับ relief นิดเดียวเห็นไหมฮะนักศึกษาดูให้ดีนะครับ relief นิดเดียว เสร็จแล้วนะครับ งานเสร็จแล้ว